ดันข้าวล้มพี่น้อง ครับ วันนี้พจน์คนทำเกษตรพามาเบิง ดันข้าวล้มครับ หลังจากเขาอีเตี้ย มาในเขาอีสูงครับกข6สูง ดันข้าวล้มครับ เจ้า FM wold WD 115 Pro น้องใหม่ป้ายแดงครับ อยู่ในระบบแต่งเกือบเต็มครับ แต่งเกือบเต็ม ไม่หนัง แค้น ติดปากครับ เขาล่มต้องระวังครับ กำลังระบายออกครับบ่ต้องมีคายข้อครับ ติดกระเร่งเครื่องให้ได้แล้วก็กระตุก ไปต่อได้ครับ ไม่มีปัญหา เปียกได้จังน้อยครับล่มใส่น้ำครับก็มีอาการแล้วครับ เร่งรีบ เอาชิวๆชัวร์ๆครับ เขางามงามครับพี่น้อง พูดแล้ว นะ <coughs> พี่น้องเอ้ยถ้ามันผู้ขาได้ครับ แถวนี้ ครับเบิ้ง ทุ่งกว้างมากครับ ประมาณ600-700ไร่ครับ นับจากนี้ไปรอบเลย รอบทิศทั้งนี้หมู่บ้าน แล้วก็ข้ามหมู่บ้านไปทั้งพูนติดถนนใหญ่ทั้งพูนครับ ติดถนนใหญ่อยู่ทางนู้นถนนใหญ่ทางนี้กับถนนใหญ่อันนี้หมู่บ้านครับ บ้านพังงู นี่บ้านพังงูมองเห็นนี่บ้านพังงูนี่ครับ บ้านพังงู อันนี้ถนนครับ ฟังถนนฟังพุ่นก็มีครับ มาทางนี้ครับ <coughs> ทางนี้ก็พูนเลยพุ่มไม้เลยปลาตัวถนนไปขามไปพุ่นทงบักใจครับ ย่าไปพุ่น ทางนี้ไปทางบ้านพังซ้อนครับ บ้านพังซ้อนบ้านขาอันนี้บ้านขางัวอันนี้บ้านขางัว ไปทางนี้บ้านพังซ้อนครับ ตะเลิดเข้าไปพุ่นครับขึ้นเขตไปกุมภาวะปีไป ไพจานโอ้ย เยอะพี่น้อง FM เวอร์เท่านั้นที่กล้าครับ คูโบต้าบ่กล้านะครับคูโบต้าบ่กล้าบ่กล้ามีแต่ FM เวอร์เท่านั้นที่กล้าครับนอกนั้นก็เป็นรถ ไทยประดิษฐ์ครับรถมาจากภาคกลางรถใหญ่ครับไทยเสียงยนต์เลยประเภทใหญ่ๆครับจะกล้าลง น้อยๆยังคูโบต้าเห็นนี่แยงเลยนะครับเนี่ยเขากอโค้งนานๆเสียบ่กล้าครับ เอาเฮามาเบิ่งเจ้า FM เบอร์กันครับ ว่าสิดันเขาลมหนาๆเป็นยังไงกค6สูงครับ หลังจาก ช่วงเศร้าๆเล่นเขากคเตี้ยไปแล้วจวด ครับ อ่ะมาเบิ่งกันต่อครับ เมื่อตะกี้นี่เพิ่น ให้ยับรถให้เพิ่นครับ เพิ่นว่า รถขวางทางไปยับรถให้เพิ่น แป๊บหนึ่งครับ เอาลมหนาๆไปเรื่อยๆครับ บ่ต้องรีบต้องร้อนครับ บ่ต้องรีบต้องร้อนครับแต่งเต็มเป็นอย่างนี้ครับ เอา เขางามๆครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ช่องพจน์.คนทำเกษตรนำครับ ฝากไว้ส่ำนี้เบิ่งพอเป็นสังเขปครับ เดี๋ยวหน้าแปลงใหม่คลิปใหม่เมื่อใด มาตีคู่เขาหนาๆ เขาสองสั้น เขากอเขาหกเดียว หรือเขาล้ม เมื่อใดตีคู่นะครับ ระหว่าง รถ4 ปีกับรถ2 เดือนครึ่ง3 เดือน อันไหนที่จวดกว่ากันครับ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ